หนูดีมาแล้วจ้า
พี่ดี ทำไมทำหน้าตื่น เหมือนกับเห็นผีอย่างนั้นล่ะพี่ดี
หนูได้ยินเสียงแมว
เสียงแมว เฮ้ยจริงด้วยพี่ดีป้าป๊าก็ได้ยิน พี่ดีมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้านเราอ่ะไม่มีแมว
แต่เราได้ยินเสียงแมวมันก็ต้องมีป๊า
พี่ดีหรือว่าจะมีใครอ่ะ ทำเสียงแมวหลอกเราปลอมตัวเป็นแมว
เฮ้ยนั่นสิ
ถ้าอย่างนั้นนะเราไปตามหากันดีกว่าพี่ดีใครนะมาทำเสียงแมวหลอกเรา มันมาจากทางไหนพี่ดีเสียง เฮ้ยพี่ดี ทางนี้ทางนี้ เฮ้โอ้โหพี่ดีดูสิกองเสื้อผ้ากองผ้าห่มอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่ดี ไหนพี่ดีฟังสิเสียงมาจากตรงไหน
เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว
ตรงไหนพี่ดี เฮ้ยจริงด้วยพี่ดี เปิดดูเลยพี่ดี
สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะสิพี่ดีไม่เห็นจะมีเลย อุ้ยอุ้ยพี่ดี เสียงมันมาจาก แถวแถวนี้นี่นะ อุ้ยพี่ดีป้าป๊าว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันดูเหมือนแบบ มันต้องเป็นคนแน่ๆเลยอยู่ในนี้พี่ดีเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้วนะเราจะได้รู้แล้วทุกคนว่าใครเป็นคนทำเสียงแมวหลอกเรา
มีหัว สามสองหนึ่ง
เฮ้ยไม่มีเฮ้ยพี่ดีมันต้องมีสิอยู่ในนี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันเหมือนเฮ้ย
ตัวเขียว
ตัวเขียวโอ้โห เธอนี่เองที่ทำเสียงแมวหลอกเรา เฮ้ย พี่ดี นี่มันตุ๊กตาบูรพานี่นา
ใช
ไม่ใช่แมว
่ อืม
นั่นไงเสียงแมวยังอยู่เลยพี่ดีแสดงว่าเสียงแมวเนี่ยไม่ได้มาจากตุ๊กตาบูรพาตัวนี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปตามหากันต่อดีกว่าพี่ดี
ป่ะ
ปะใครกันนะหลอกเราอืม เอมันจะอยู่ไหนเนาะพี่ดี บ้านเราก็หลังเล็กๆแค่นี้เองดูสิ อืม
ถ้าไม่มีชั้นนี้ก็ต้องมีชั้นสองแล้วแหละป๊าป๊า
หุยขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย พี่ดี
ขยับได้
พี่ดีมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน ทำไมมันยุกยิกยุกยิกอะพี่ดี
แมวหรือเปล่า
แมวเหรอโอ้โหแมวอะไรจะมาตัวใหญ่ขนาดนั้นนะพี่ดี
ไปดูเถอะ
ไปดูเลยเหรอ หืมป้าปาว่า มันตัวใหญ่เกินไปนะเนี่ยเกินจะเป็นแมวนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงป๊าป๊าตรงนี้เนี่ยมันมีเสียงร้อง
จริงด้วยพี่ดีตรงเนี้ยน่าสงสัยมากเลยถ้าอย่างนั้นน่ะเราเปิดดูกันเลยดีไหมว่าจะเป็นแมวหรือเปล่าเสียงอะไรนะ เอ๊เดี๋ยวนะพี่ดีค่อยๆเปิด นี่ดูสิ นี่จะเป็นเสียงใช่แมวหรือเปล่า
มีคน
เฮ้ยมีขนด้วยดูสิโอ้ย มีขนยังกับแมวเฮ้ย
มีคน
เฮ้ยตาตาไหนดูดูดู พี่ดี มีหนวด จมูกดำ เฮ้ย มีหนวดด้วยนี่มัน ลูกแมวนี่นา ไหนดูสิ นี่ใช่ลูกแมวไหมเนี่ย
แมว
เฮ้ย ร้องเหมียวเหมียวเลยพี่ดีดูสิ ไหนลองทำท่าทำท่ามือลูกแมวสิไหนทำท่าลูกแมว
เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยพี่ดี เหมือนเลยอะหรือว่านี่จะเป็นลูกแมวจริงๆพี่ดี
เอ๊ะป๊าป๊าหนูคิดว่ามันแปลกๆนะมันไม่ค่อยเหมือนแมวเลย
โอ้โหดูสิดื้อกระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ยลูกแมวชัดๆเลยพี่ดี
เฮ้ยป๊าป๊ามันมีหางไหม
เออจริงด้วยพี่ดีถ้าเป็นแมวจริงอ่ะมันต้องมีหางนะไหนดูสิ
ตูนมา
หันตูดมาหันตูดมา
ไม่ไม่มีหาง
อ้าว มีหางไหม
ไม่มี
อ้าวนี่เธอไม่ใช่แมวนี่นา
ป๊าป๊านี่หนูเอง
อ้าว พี่ดีนี่มันพี่นายนี่นาไม่ใช่ลูกแมวหรอเอถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่นายพี่นายมาอยู่ตรงนี้ทำไมครับเนี่ย
หนูมาเล่นนะครับ
<laughs> คือมานั่งเล่นเหรอโอ้โหไม่มีที่นั่งเล่นเหรอเนี่ย ว่าแต่พี่นาย พี่นายได้ยินเสียงลูกแมวไหม
ได้ยินครับ
นี่ไงมันร้องอยู่นี่เหมียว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 เนี่ย ถ้าอย่างนั้นนะพี่นายกับพี่หนูดีอ่ะไปช่วยป๊าป๊าตามหาเสียงแมวหน่อยดีไหม
ดีครับ
ปะงั้นเราไปตามหากันเลย
Congratulations
เฮ้ย
ฮะ
ได้ยินไหม
ได้ยินมาจากทางตรงนั้น
มาจากตรงไหนมาจากตรงไหน
ตรงนั้น
เฮ้ย เฮ้ยเห็นหูแล้วอุ้ยนั่นมันลูกแมวจริงๆด้วย ไปเลย เฮ้ยหนีแล้วหนีไปแล้วเลยไปไล่จับลูกแมวเลย เฮ้ยหยุดนะหยุดหยุดหยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะเหมียวเหมียวอุ้ย อุ้ยแมววิ่งเร็วมาก ตามจับแมวให้ทันเร็ว โอ้โห แมวเร็วมากแมวเร็วมากแมวโอ้ยพี่ดี พี่ดีพี่ดีวิ่งแซงแมวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจับอึ๊บอึ๊บโอ้โห โอ้แมวตัวนี้ดื้อมากโอ้โห เอาโอ้จับได้ โอ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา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 โอ้โหไม่มีใครจับแมวได้เลย
โอ้ยวิ่งไม่ทัน
ทันไหม
ไม่ใช่
ไม่ทันยังไงวิ่งวนกันไปป้าเห็นหนูแซงลูกแมวด้วยอ่ะ
เย่
โอ้โหอะไรเนี่ยน้องไนล์ก็เป็นลูกแมวทำไมจับแมวไม่ทันน่ะ โอ้โห นู่นแน่ดูนู่นสิลูกแมวอ่ะหนีไปทางนู้นแล้วปะพวกเราไปตามจับให้ได้ปะไปเลย เราต้องตามจับลูกแมวตัวนี้ให้ได้นะทุกคนไม่อย่างนั้นน่ะจะมาร้องเหมียวเหมียวเหมียวอยู่เนี่ยไม่ได้นอนแน่ๆเลย หายไปไหนนะเมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้ไหน
เฮ้ยนั่นเจอแล้ว
ปะไปงั้นไปจับเลย อยู่ในเต็นท์ใช่ไหมอยู่ในเต็นท์ใช่ไหม ไม่มีทางละไม่มีทางหนีแล้วไม่มีทางหลบแล้ว อุ้ยแมวจริงๆด้วยไหนดูสิโอ้โหพี่ดีไหนดูคราวนี้ นี่ไง มีหนวด มีอะไร มีหางด้วยโอ้โห จับได้แล้วเจ้าแมวตัวนี้นี่เองที่มาร้องเหมียวเหมียวอยู่บ้านเรา
ป๊าไม่ใช่ หนูนี่หนูเอง
เฮ้ย ตามหาแมวแต่มาเจอหนู ไม่ใช่ นี่มันขุนเขาเองโอ้โหเอ้าสรุปแล้วที่เราวิ่งตามเนี่ยเป็นขุนเขาเหรอไม่ใช่แมวเหรอเนี่ย โอ้โหนี่มันเป็นแค่ชุดแมวใช่ไหมขุนเขา
ใช่
ไม่ใช่แมวจริงอือหือถอดออกถอดออกก่อน โอ้โหแล้วขุนน่ะ ทำเสมือนเชียววิ่งหนีพี่เขาวิ่งตามจับจับยังไงก็ไม่ได้
หรือว่าหนูจะดิ้น
แล้วทำไม จมูกดำทั้งสองคนเนี่ยไปทำอะไรมา
ไปเล่นนะคะ
ไปเล่นกันมาแล้วก็เขียนหน้าเหมือนแมวด้วยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยพี่ดี พี่ดีได้ยินไหม เสียงแมวอีกแล้ว
ได้ยินหรือว่าเขามีตะกายเป็นแบบนี้
ได้ยินไหมพี่นาย เฮ้ย <laughs> ไม่น่าใช่หรอก ป้าปาว่านะมันจะต้องมีลูกแมวจริงๆแน่ๆเลยแถวบ้านเราอ่ะ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ตาเป็นต้นไม้
ไม่ใช่หรอกต้นไม้ก็ไม่ร้องป้าปาว่างั้นเราไปตามหาลูกแมวกันต่อดีกว่าป่ะพี่นายป่ะโอ้โหพี่นายดูสิแถวเนี้ยรกมากเลยอ่ะหรือว่าลูกแมวมันจะชอบมาอยู่ที่รกๆแบบนี้หรือเปล่าพี่นาย
ในนี้ไม่มี
นี่มันกล่องไอติมของเรานี่นามีไหม
ไม่
ไม่มี เฮ้ยพี่นาย เหมือนเราจะได้ยินเสียงดังขึ้นใกล้เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะพี่นาย
เฮ้ย ขน
ผลจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหนดูซิ เฮ้ยทุกคน นี่มัน
มี
แมวเหมียวที่นาอุ้ยแมวเหมียวตัวจริงด้วยอ่ะอุ้ยน้องๆดูสิ
มีลูกแมวด้วย
มันมีลูกแมวเหมียวด้วย แมวเหมีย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 ว โอ้ยดูสิมีกี่ตัวเนี่ย มีทั้งหมด หนึ่ง สองแล้วก็นี่หัวมันนี่นี่ ตัวนี้ นี่อีกสามตัวโอ้โห
แล้วก็สีแม่แมว
แม่แมวด้วยอีกตัวหนึ่งเป็นสี่ นี่นะครับน้องๆดูสิ มีแมวมาออกลูกอยู่ที่บ้านเราตรงนี้ด้วย น่ารักมากเลยมันกำลังกินนมกันอยู่อย่างสบายใจเลยอะ โอเคครับพี่นายตอนนี้นะเราก็เจอแล้วว่าเสียงลูกแมวมาจากไหนเป็นเสียงแมวจริงๆใช่ไหมครับพี่นาย
ใช่ครับ
โอ้โหมันมาออกลูกที่บ้านเรามีทั้งหมดกี่ตัวครับ
สามตัว
สามตัวโอ้โหสามตัวเหมือนพวกหนูทั้งสามคนเลย อ่าถ้าอย่างนั้นถ้าลูกแมวโตแล้วนะป๊าป๊าจะแบ่งให้พวกหนูคนละตัวดีไหม
ดี
ตั้งชื่อไว้เลยอ่ะพี่ดีจะให้ลูกแมวชื่ออะไรครับ
อื
ตัวของหนูให้ชื่ออะไร
ม คิตตี้
คิตตี้ ของพี่นายชื่ออะไรดีเอ่ย
จีแป๊บครับ
จีแป๊บอีกแล้ว ของคุณขาวชื่ออะไรดี
จีโบ
อย่าบอกนะชีโป๊ะ
จีตามอเตอร์ไซค์
โอ้โหฉี่ตามอเตอร์ไซค์ยาวมากเลยกว่าจะเรียกกันเสร็จมานี่มานี่มากินข้าวเจ้าฉี่ตามอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอ ตอนนี้เราก็เจอเสียงแมวแล้วถ้าอย่างนั้นคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็เจ้าหนูตาทีวีตอนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีกินนมเยอะๆนะแล้วก็กินผักด้วยนะคะ
บายบาย